สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว YouTube ทุกๆคนนะคะพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับข่อยบุญญาภาในช่องบุญญาภา Channel ค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะข่อยอยู่ที่ทำงาน และข่อยก็สิมานำเสนอวิธีการทำพิซซ่าสลัดให้พี่น้องอ่าแฟนคลับ พี่น้องชาว YouTube เบิ่งนะคะอ่าวิธีการง่ายๆนะคะว่าอ่าการเฮ็ดพิซซ่าสลัดที่ร้านพิซซ่านะเขาทำกัน เขาเฮ็ดจั่งใดนะคะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็มีภาชนะนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือกะหล่ำปีนะคะหัวกะหล่ำปี แล้วก็มีอ่าอ่าปาปริก้านะคะปาปริก้าดองนะคะก็คือพริกหยวกใหญ่บ้านเฮาล่ะค่ะแล้วก็มีเกลือนะคะก็พริกไทยนะคะแล้วก็น้ำน้ำส้มนะคะอ่าเอติก้านะคะแล้วก็น้ำมันพืชแล้วก็น้ำตาลนะคะค่ะส่วนประกอบก็มีแค่นี้นะคะค่ะมาเบิ่งเลยค่ะว่าเฮ็ดจั่งใดนะคะนะคะหั่นอ่ากะหล่ำปีนะคะเป็นชิ้นนะคะเป็นชิ้นพอใหญ่พอประมาณนะคะปาปริก้าดองนะคะปาปริก้าดองค่ะใส่ใส่เกลือช้อนโต๊ะหนึ่งก่อนนะคะพริกไทยก็ช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะใส่น้ำส้มสองช้อนนะคะน้ำตาลก็สองช้อนค่ะน้ำมันพืชก็ประมาณสองช้อนนะคะกะเอาค่ะนี่นะคะแล้วก็ผสมคนผสมให้เข้ากันนะคะ คั้นๆนะคะ คือคั้นส้มผักล่ะค่ะ คั้นจนว่าได้ที่นะคะ จนว่า อ่า มีน้ำออกจักหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ชิมรสชาติค่ะ อืม แซ่บค่ะพี่น้อง เรียบร้อยค่ะ ค่ะ สำหรับพิซซ่าสลัดก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไดคะพี่น้อง สูตรของข้อยง่ายบ่คะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ข้อยก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ก่อนสิจบคลิปนะคะ ฝาก แฟนคลับทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของข้อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย